คมชัด ถึกทน ท้าชนทุกลมมรสุมที่สุดของกล้องวงจรปิดปี สองพันยี่สิบสี่ ที่เหนือกว่ากล้องวงจรปิดธรรมดาธรรมดาทั่วไป จะติดกล้องที่หมุนปรับทิศทางไม่ได้ไปทำไม ไม่อยู่บ้านก็ดูภาพลำบาก มุมอับก็เยอะ ภาพที่ได้ก็เห็นไม่ครบ ต้องนี่เลย กล้องวงจรปิดตัวเดียวครอบคลุมทุกพื้นที่ ทุกมุมอับปรับขยับได้หมด มุมมองกว้างไม่เหมือนใครด้วยเลนส์พิเศษ คุ้มครบ จบกว่าทุกรุ่น กล้องตัวนี้ให้ความคมชัดมาถึง Full เอช ดี พร้อมระบบ เอ ไอ ซูมภาพ สี่ เท่า และยังสามารถหมุนได้รอบทิศทาง สามร้อยห้าสิบห้า องศา ที่มาพร้อมกับระบบหมุนตามการเคลื่อนไหว เอ ไอ อัจฉริยะ ตรวจจับการเคลื่อนไหวอัตโนมัติ ถ้าคุณกำลังพบเจอกล้องวงจรปิดธรรมดาธรรมดาทั่วไป ที่ให้ความชัดตอนกลางคืนไม่ชัด Security Zoom แก้ปัญหานี้ให้คุณได้ ด้วยอินฟราเรด ยี่สิบเอ็ด ดวง และไฟ แอล อี ดี ถึง สิบห้า ดวงในตัว พร้อมทำงานร่วมกับโหมดตรวจจับ ถ้ามีใครแอบย่องผ่านกล้อง ไฟจะติดอัตโนมัติทำให้คุณเห็นภาพบุคคลในความมืดได้อย่างชัดแจ๋วตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมงเลยครับ ปลอดภัยไร้กังวล ผ่านการทดสอบคุณภาพ ทนทานทุกสภาพอากาศ กันทั้งน้ำ กันทั้งฝนได้ ไม่ว่าฝนจะตกหรือพายุเข้าก็ไม่สะเทือน จะติดในบ้านหรือนอกบ้านก็หายห่วง กล้องตัวนี้ไม่มีเน็ตก็สามารถใช้งานได้ พร้อมการติดตั้งที่แสนจะง่าย ภายใน สามสิบ วิเพียง หนึ่ง ดาวน์โหลดแอป วี สามร้อยหกสิบ Pro สอง เข้าไปที่แอปพลิเคชัน กดไปที่เพิ่มกล้อง เอ พี สาม เชื่อมต่อ Wi-Fi กับตัวกล้อง ใช้เวลาแค่ สามสิบ วิ แค่นี้คุณก็สามารถดูภาพผ่านมือถือได้ตลอดเวลา หรือจะดูออนไลน์ผ่านมือถือ แค่เชื่อมต่อ Wi-Fi ของที่บ้าน จะติดที่ไหนก็ดูภาพได้ทุกที่ทั่วโลก ส่วนถ้าใครมีปัญหาในเรื่องของการติดตั้งก็หายห่วง สามารถโทรเข้ารับการช่วยเหลือสอนการติดตั้งได้ทันที ครบครัน และคุ้มค่าขนาดนี้ต้องจัดสักชุดแล้วครับ โอ้โห พิเศษสำหรับคนที่เห็นคลิปนี้กับสุดยอดกล้องวงจรปิดไร้มุมอับที่ขายดีที่สุดในไทยณตอนนี้ จากปกติ หนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบ บาท หันราคาพิเศษลงอีก เจ็ดร้อย บาท และได้รับกล้องอีก หนึ่ง ตัวทันที ในราคา หนึ่งพันสองร้อยเก้าสิบ บาท ซื้อ หนึ่ง แถม หนึ่ง ไปเลย คุณจะได้กล้องถึง สอง ตัว ในราคาเพียงแค่ หนึ่งพันสองร้อยเก้าสิบ บาท สินค้ารับประกัน หนึ่ง ปีเต็ม พร้อมบริการหลังการขายตลอดอายุการใช้งาน เก็บเงินปลายทางทั่วประเทศไทย สินค้าผ่าน คิว ซี มาแล้วทุกเครื่อง โปรโมชั่นนี้มีจำนวนจำกัด หากใครสนใจกดสั่งซื้อผ่านลิงก์ที่แนบมาได้เลยครับ